ละครชีวิตรัก สาวแว่นช้ำรักตอนที่1ปราณิน สาวสุดเชย สวมแว่นตาหนาเตอะ ใครๆก็ไม่ให้ความสนใจกับเธอ เพราะเธอสวยน้อยกว่าใครในบรรดาสาวๆในห้องเรียน ปราณินมีเพื่อนสนิทชื่อเจ้าจอม เจ้าจอมเป็นคนสวยมาก สวยและโดดเด่น หนุ่มๆในโรงเรียนต่างก็ชอบเจ้าจอม หลังจากนั้นไม่นานเจ้าจอมกับปานินก็เรียนจบ มัธยมก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ปราณินต้องตั้งใจเรียน เพราะเธอไม่สวยไม่รวย สิ่งเดียวที่จะทำให้เธอโดดเด่นและก้าวพ้นจากความจนก็คือการเรียนเก่ง ปานิน เลิกเรียนแล้วเราไปกินโอมากาเสะกันเถอะ ไม่ไหวหรอก มันแพง ใครจะไปกล้ากิน ฉันว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางกันดีกว่า ไม่เอาอ่ะก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ฉันไม่ชอบกิน แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ชอบกินของถูก เอาน่ะเดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากกินของฟรี แล้วเอาไงเนี่ย ชวนไปกินด้วยกันเฉลี่ยกันหารกันเธอก็ไม่ไป พอบอกว่าจะเลี้ยงก็ไม่เอาอีก ก็ไปกินส้มตำไก่ย่างหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวข้างทางไง เอาอีกแล้วนะ ชวนทีอะไร ชวนฉันไปกินแต่ของถูกๆทุกที ก็ฉันจน ฉันไม่มีเงินนี่นา จะไปกินโอมากาเสะกับเธอได้ยังไงล่ะ นะ ไปกินของถูกๆนั่นแหละดีแล้ว ประหยัดเงินในกระเป๋า โอ้ย ฉันไม่รู้จักหรอกคำว่าประหยัด ครอบครัวฉันไม่ได้จนขนาดที่จะต้องประหยัดอะไรขนาดนั้น แต่บังเอิญว่าพ่อแม่ฉันจนนี่ ฉันอยู่กับแม่แค่2 คน แม่ฉันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทำงานก็แค่ขายข้าวแกง แกจะให้ฉันเอาเงินจากที่ไหนไปกินโอมากาเสะกับแกล่ะ โอ้ย ชีวิตเราสองคนนี่ก็ต่างกันมากเนาะ เราสองคนมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไงเนี่ยยังงงอยู่ นั่นน่ะสิ เราสองคนเป็นเพื่อนได้ยังไง ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน สองสาวหัวเราะ เพราะเธอทั้งคู่ไม่มีอะไรที่เข้ากันได้เลยสักอย่าง เจ้าจอมชวนเธอไปงานวันเกิดในอีก1 เดือนถัดมา ที่ล้วนแล้วมีแต่คนรวยและคนไฮโซทั้งนั้น แกมาแล้วเหรอ นึกว่าจะไม่มางานวันเกิดฉันซะแล้วว่า วันเกิดแกทั้งทีอ่ะ ยังไงฉันก็ต้องมาอยู่แล้ว แต่ฉันไม่ค่อยชินเลย โน่นก็ไฮโซ นี่ก็ไฮโซ ไฮโซเต็มไปหมดเลยอ่ะ ทำไมอะไฮโซเลยยังไง ก็มันมีแต่พวกไฮโซคนรวย คนโลโซติดดินอย่างฉันเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูก โอ๊ย แกก็อย่าคิดว่าแกโลโซสิ ก็คิดซะว่าตัวเองก็เป็นไฮโซเหมือนพวกนั้น ใครจะไปคิดได้มันไม่ใช่ความจริงนี่นา มีแต่คนสวยๆแต่งตัวสวยๆราคาแพงทั้งนั้นเลย แหมแกก็ไม่ได้ดูโลโซอะไรขนาดนั้นแกน่ะสวยน่ารักจะตาย ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะฉันต้องจีบแกแน่นอนเลย น่ารักตรงไหนดูไปรอบตัวสิมีแต่คนสวยๆทั้งนั้น พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องมาตัดพ้ออะไรป่ะฉันจะพาแกไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ใครอ่ะ เขาเป็นคนที่แม่แนะนำให้ฉันรู้จักกับเขา ไปดูตัวมาแล้วรอบหนึ่งแต่ฉันไม่ค่อยชอบเขาหรอก แม่นะให้เขามาวันเกิดฉันด้วยจะได้ฉันดูตัวเขาชัดๆโหสมัยนี้ยังมี ดูตัวกันอีกเหรอ แม่ฉันไงล่ะน้ำเน่าสิ้นดีเลย ชายหนุ่มหล่อคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเขาก็คืออังกูล นักเรียนทุนอังกฤษ เรียนเก่งมากแต่หน้าตาของเขาแสนธรรมดา นี่ไงในอังกูลน่ะ ก็หล่อดีนะ หล่อตรงไหนเอาตรงไหนมาหล่อเอาปากกามาวงสินั่นฉันยังหาความหล่อของนายอังกูลไม่เจอเลย ก็ดูดีนะหล่อดูดีสมกับเธอออก โฮ้ยไม่เอาหรอกดูแก่จะตายฉันไม่ชอบไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบผู้ชายคนนี้ เอานะ ถึงเขาไม่หล่อมากแต่เขาก็รวยนะแกก็รวยเขาก็รวยจะได้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไงล่ะ แล้วความหล่อกับความรวยแกเลือกอะไร ความรวยมั้งเพราะฉันจน แล้วรวยกับดีล่ะ ฉันก็ต้องเอาดีสิ แกนี่มันย้อนแย้งจริงๆเลยชอบคนรวยด้วยแล้วก็ชอบคนดีด้วยมันมีที่ไหนกันล่ะ อังกูลมากับเพื่อนของเขาคนหนึ่งเพื่อนของเขาเป็นถึงชีคที่ประเทศสุรยาประเทศแถบทะเลทรายสาวๆกรี๊ดกันทั้งงาน รวมทั้งเจ้าจอมเจ้าของวันเกิดด้วยเธอไม่สนใจว่าที่คู่มั่นอย่างอังกูลแต่เดินเข้ามาหาชีคฮัมเดน ขอบคุณมากนะคะชีคที่อุตส่าห์มาร่วมงานวันเกิดเล็กๆของเจ้าจอมนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณเจ้าจอม ไม่คิดเลยนะคะว่าชีคอ่ะจะให้เกียรติมางานวันเกิดของเจ้าจอมผู้หญิงตัวเล็กๆประเทศไทยคนนี้ ผมเป็นเพื่อนกับอังกูลครับ อังกูลเขาเล่าให้ผมฟังว่าคุณเป็นว่าที่คู่หมั้นของเขาผมก็เลยมาอวยพรวันเกิดของคุณ ไม่ใช่นะคะ เจ้าจอมกับคุณอังกูลน่ะไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะพ่อแม่แค่ให้เรามาเจอหน้ากันไม่ชอบก็ส่วนไม่ชอบค่ะเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านั้น ดูสิคะสาวๆในงานคลั่งไคล้ชีคมากเลยนะคะ มองชีคตาเป็นมันเลยอะ จริงเหรอครับจริงสิคะกว่าสายตามองไปรอบๆสิใครๆก็มอง ผมดีใจมากเลยนะ ที่มีสาวๆสนใจผมบ้างอะ แหมทำเป็นถ่อมตัวนะคะที่ประเทศสุไลยาชีคงมีสาวๆเต็มฮาเร็มไปหมดเลย ไม่มีหรอกครับผมไม่ได้มีฮาเร็มอะไร ฮาเร็ม ไม่มีเป็นไปได้ล่ะคะ ระดับชีคเห็นเขาว่าใครเป็นชีคที่ประเทศแถบทะเลทรายนะ จะมีเมียเล็กเมียน้อยเต็มไปหมดเลย ไม่มีหรอกครับ ไม่มีจริงๆ ผมสาบานได้ ชายหนุ่มหัวเราะ แล้วบอกเธอขึ้น ฮาเร็มอะไรพวกนั้นมันก็มีในนิยายเท่านั้นแหละครับ มันก็ต้องมีมูลบ้างละค่ะ ไม่งั้นเขาจะเอามาเขียนได้ยังไง หญิงสาวหัวเราะสนุกสนาน แต่แม่เธอกลับสั่งให้เธอออกไปหาอังกูล ทำไมคุณชอบเพื่อนผมเหรอ ก็แล้วทำไมจะชอบไม่ได้ล่ะ เพื่อนผมชี้คำเด่นคนนี้เขามีสาวๆชอบเยอะจะตาย คุณคิดว่าคุณจะฝ่าด่านมาได้เหรอ ทำไม พูดเหมือนกันท่าเลย คุณหวงใช่เหรอ ผมเป็นว่าที่คู่หมั้นของคุณก็มีสิทธิ์หวงไม่ใช่เหรอ แหม คุณพูดอะไรของคุณ เราสองคนไม่ได้เป็นว่าที่คู่หมั้นอะไรทั้งนั้น เราก็แค่นัดมาเจอกัน ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ มันเป็นความต้องการของผู้ใหญ่เท่านั้น ถ้าอย่างนั้นผมคงคิดผิดที่พาชี้คำเด่นมาด้วย เพราะนอกจากจะทำให้สาวๆ ทั้งงานวันเกิดมองเขาตาเป็นมันแล้ว แม้แต่คุณเองก็ยังมองเขาตาหวานเชื่อม ใช่ค่ะ คุณคิดผิดละที่พาชี้คำเด่นมาด้วย เพราะว่าฉันแค่เห็นปุ๊บฉันก็ชอบปั๊บเลย ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากได้ ชายหนุ่มมองหน้าเธอแล้วถอนหายใจยาวๆ ผู้หญิงแบบนี้ไม่รู้ว่าแม่อยากจะให้แต่งงานกับเขาได้ยังไง สาวๆในงานต่างก็ให้ความสนใจกับชีคคำเด่น แต่มีคนหนึ่งที่นั่งอยู่คนเดียว ท่าทางเหมือนจะอึดอัด ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะครับ อุ๊ย คุณเป็นแขก ฉันว่าคุณเข้าไปข้างในดีกว่านะคะ คุณเองก็เป็นแขกเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ผมไม่ได้เป็นแขกของคุณเจ้าจอมหรอก ผมแค่ติดตามเพื่อนมา ฉันเป็นเพื่อนของเจ้าจอมค่ะ ทำไมคุณมานั่งที่นี่คนเดียว เพื่อนไฮโซของเจ้าจอม ฉันไม่รู้จักสักคน ฉันก็เลยอึดอัด เลยออกมานั่งรับลมเล่นแถวนี้นะคะ ดูคุณไม่สนุกเลยนะ กับงานวันเกิดวันนี้ ก็ฉันไม่รู้จักใครสักคนเลยนี่คะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จัก ผมว่า เราไปเต้นรำกันไหม ฉันเต้นไม่เป็นหรอกค่ะ ถ้างั้นออกไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า อาหารบนนี้ผมกินแล้วเลี่ยน แล้วที่นี่ล่ะคะ ผมไม่ชอบ บรรยากาศอึดอัดเหมือนที่คุณรู้สึกนั่นแหละ เราลงไปกินอะไรข้างล่างนี้ก็ได้ หญิงสาวไม่ได้มีทีท่าตื่นเต้นที่เขาชวนออกไปหาอะไรกิน ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่มาให้ความสนใจเขาแบบนี้มาก่อนเลย แกจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปแรกของเรื่องนี้ค่ะ